ตอนนี้เป็นเวลา สิบสองนาฬิกาสิบสี่นาที ช่วงเวลาออกหากินของเหยื่อของเรามากมายฉะนั้นแล้ว เกมนี้แหละ ใช่เลย Controller ไม่ติด อ่า มันหักหงิกงอไง บิดหงิกงอ เราต้องรีเกมนะ แม่เปิดมาก็มีปัญหาเลย
Welcome to Winter Company.
เฮ้ยมันก็จะกระจีหู ก็ยังมือบิดหงิกงออยู่ดี ไม่เป็นไร เล่นได้เหมือนกันเหยื่อแรกของเรา แครอท ซีโลซีโลโรตี้ วิเขาเล่นกันหมดเลย เดี๋ยวรอรอรอพี่แกมาเดี๋ยวจะได้ถามเล่นยังไง
วงเราไปไหนกันหมดละ
มันเป็นยังไง
คุณซอดี้สวัสดีครับ
มันเป็นยังไง
เป็นคนดำครับ
มันเป็น อันเนี้ย
เป็นคนดำ
อันอันนี้มันเล่นยังไง
ไม่ใช่
อันนี้เล่นยังไง อันนี้เล่นยังไง
อ่าเป็นก็จะมี role ตามนี้ครับมันมี
มามามา
จะมี role ตามนี้ครับ murder นะครับได้สองร้อยฆ่าทุกคนถึงจะจบเกม guest
มา
เหลือคือบุคคลธรรมดาครับ guest เวลาตีกันเองอ่ะอาวุธจะตกมือแล้วก็จะจับไม่ได้ช่วงเวลาหนึ่งแต่มา invasion หรือนักสืบนักสืบถ้าอยู่รอบ turn แรกรอบถ้ารอบต่อไปจะไปหยิบปืนในในในตู้เซฟได้ต้องหาตู้เซฟจะเป็น random ครับ แล้วก็ปืนเป็นนัดเดียวตาย ส่วนพวกอาวุธที่ถือกันทั่วไปที่เห็นอ่ะก็จะ damage หนึ่งร้อยก็คือตีสองฮิตครับสำหรับฆาตกรที่โดนตีโดนสองฮิต
อ่า
แล้วนาย
อ๋อเข้าใจละ
แค่สูตร
สี่สาม
ดี
อุ้ย ชิบหายแล้ว แล้วโดนโยนเข้ามาเลยด้วย There's a four killers among us ต้องหาแล้ว เป้าหมายคืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับเฮ้ยมันคืออะไรวะเนี่ย ว่าไง เราต้องหาอะไรกันนะ อาจจะเป็นการแอลโล
มารีอยู่ไหน
อุ้ย
มารีอยู่ไหน
เฮ้ย เราต้อง ดักตีมัน อ้าวอ้าว
ปิ้งไก่กันอยู่ปิ้งไก่กันอยู่
โอ้ย
สงสัยกันปิ้งไก่
เราต้องหาอะไรบ้างนะ
ไม่มีวุธเลยอะมันก็จะมีเป็น clue ครับ มีให้เก็บ clue ให้ครบห้าชิ้นแล้วไปเปิดของ
เก็บ clue เลยเหรอ
เป็นพวกกระดาษเศษกระดาษครับ
เศษกระดาษนะ
clue ครับ
เป้าหมายแรก
เก็บกระดาษครับ
เศษกระดาษ
แล้วก็ถ้าอาวุธไม่มีก็เตรียมตัวเตรียมตัวตายกันครับ ตอนนี้จะไม่มีอะไรป้องกันตัว
เฮ้ย นี่ไง นี่แค่
เนี่ยอาวุธเอาสักอันหนึ่ง
อ่ะผมเอาอันนี้อ่ะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เมื่อกี้ไฟไฟโดนสับ
เฮ้ย
ระวัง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 
เฮ้ย
ประตูอะ
ไม่ตอนนี้คือ
เฮ้ยเดือดมันเดือดอ่ะ
murder มันสับไฟลง
ตายตายคู่ตายคู่ เราว่าเปล่า
อืมไฟไม่
คุณซอรี่
ถ้าดับปกติในการ
อ่าถ้าเกิดอาวุธขึ้นสีแดงอะเอาไว้ตีนะครับ ถ้ากดให้อาวุธขึ้นสีแดง
อ๋อโอเครับทราบ
อ่า
แล้วแบตของฉันกำลังจะหมดลงเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอะ อุ้ยขนม ขนมจัด เฮ้ย ว่าไง
พี่ชาย
ว้า
พี่ถ้าพี่เข้ามาผมจะแทงตูดพี่
เราต้องป้องกันซึ่งกันและกัน เราตั้ง สมรภูมินี้
เราต้องดูตูดกัน
คุณคุณผมผมเจอกุญแจ
ไหนเออนั้นดักคนด้วยว่ากุญแจคืออะไรอะ เราก็เดินตามๆเขาไปก่อนอุ้ย นี่มันเดือด นี่มันห้องเดือด โคตรเดือดอยู่เลยไม่ ซีโรโรตี้กูไปแล้ว
เพื่อนผมหายไปได้ไง
อุ้ย เฮ้ย
ผมรู้แล้วใคร
ในกลุ่มนี้แหละ ในกลุ่มนี้แหละ
หลังชิดมุม กดเข้าแรก มันมีความหวาดกลัวแต่อย่างใด เฮ้ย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 
ฮะ
เปลี่ยนอาวุธเป็นดาบ
คนมีคนหนึ่งอ่ะที่อยู่ในห้องนี้ชื่อภาษาแปลกๆใช่เหรอ
สวัสดี อะไรอ่ะ
มันวิ่งมาใส่เรา มันโดนอาวุธเรา
อุ้ยกุญแจเอาไปทำอะไรอ่ะ กุญแจเอาไปทำอะไรอ่ะ
จะมาจะมามาเยอะจังวะ
ฟังมานี่คุณฟังคุณฟังคุณฟังมานี่คนนั้น ระวังคุณมิว
อ่าเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
ชัดเจนแบบ
เฮ้ย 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 เฮ้ยโดนโดนมันยำมันยำ มันยำมัน มันยำ
ก็หลบอย่าง
เฮ้ย
คนช่วยช่วย
เอ้ย
พี่แครอทไปเที่ยวแล้ว
เราจะลองโซโล่กันอีกสักเกมหนึ่ง Find clue to unlock the safe กันต้องหา อ๋อ น่าจะเป็นการไปปลดล็อกไอ้นี่แน่เลย ปืนนะครับ ก็คือเอาปืนมายิงนั่นเอง แต่เราไม่รู้อยู่ดีว่า หลักฐานเนี่ย อยู่ไหน อุ้ย ว้ากุญแจเยอะจัด เฮ้ย
เอาเลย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 
ดูเลยนี่มันห้องน้ำกลาง
กูมาผิดที่ไปนะ
เขาปิดประตูใส่หน้า
อุ้ยอ้าวจิ้มเลย อ้า อันนี้มัน search ได้ไหมไม่ได้ เฮ้ยไม่ได้ สวัสดี สวัสดี มีใครอยู่ไหม ไม่มี เหงาชิบหาย เฮ้ย ว้า มาเลย อ้าวในเกมนี้เราแปะแปะแปะไม่ได้ด้วย
ผมเห็นแต่
ทำอะไรคุณดู ไอ้เหี้ยแล้วหลบมุมอย่างเหี้ยเลยสัตว์ อวตารเด็กอีกไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้โหห้าแผ่น holy shit
แค่แผ่นสองแผ่นเจอลำบากเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
อืม มันอยู่ใต้ตีนฉันมาตลอด เฮ้ยแจกุน unlock มันเหลืออีกกี่อันเนี่ยอีกอันเดียวเท่านั้น เพียงแค่หนึ่งดอกเราก็จะได้เป็นอิสระซึ่งซึ่งที่นี่แล้ว แล้วนี่มันที่ไหนวะ โอ้จบตกใจเฮีย
ตัวเป็นคนดี
อีกสักตาดีกว่า เฮ้ยเรานานๆทีได้มีเล่นอะไรนอกบ้านบ้างออกนอกบ้าน เฮ้ยแกจุนอีกแล้วดอกนี่แหละสูงดีนี่บอกเลยว่าเด่นสง่า
แต่คู่ปะ
ไม่เห็นไม่เห็นเงาเงาโอ้ย
อุ้ย
มีการนองเลือดกันเกิดอ่ะ มาแล้ว มาแล้ว อ่ะ อ๋อโอเคโอ้ยมันเป็นสวิตช์เหรอเนี่ย
ปลอดภัย
อ๋อจะเอาไม่ใช่กู
ใช่มันเป็นสวิตช์ตำรวจให้วางปืน
วางปืนลงคุณวางปืนลง
อุ้ยมีเรื่องอะไรเกิดอุ้ย
มีคนสองคนเป็นพยานนะคุณ
อ้าว ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยเจ๊กอ้าว
เปล่าเปล่าไม่มีอะไร
เฮ้ยเราง้างเลยเหรอเราง้างเลยอีกนิดนึงนี่กระดูกสันหลังหลุดออกมานะ
ใครปิดไฟ
มันต้องไปเปิดไหม
แต่หนูปิดแท็กก็มีแท็ก
จิ้มเลย จิ้มเอ้า เอามันเปิดไม่ได้
เราเตอร์หนึ่งสมาชิกของแก๊งหลุดปุ้น
อะไรอ่ะมีการขี่กันเกิดขึ้นตำรวจในหมู่โจรด้วย โอ้โห เขาเขาง้างกันมาหมดเลยนะ ปิดไฟปิดปุ๊บโดนลุมตืบอย่างแน่นอนแกคิดว่า แกที่เป็นตำรวจน่ะจะสู้พวกแก
จ้วงไอ้
ครับขอขอเวลาสักครู่นะก็สวัสดีครับก็ตอนนี้นะครับเปิดคลิปทุกคนฮัลโหลหน่อยเร็วเปิดคลิปเร็ว
โอ้ยเราเราจะไม่ให้เขารู้นะครับว่าเราเราเราก็มีอัดคลิปเหมือนกันฉะนั้นเขาจะต้องเขาจะต้องไม่รู้นะครับเขาจะต้องไม่รู้ เฮ้ย
อ๋อแม็กเอาโอเคครับแม็กเอา
จิ้มเลยเอา เอา There are two killers among us น่าตกใจอย่างยิ่งอ้าว
สวยชัวขอซอชอชอคังตัวขอสวโทษทีมันเป็นคาถาบวชเอ่อกระสวดอะไรนะสวดไล่ปีศาจโทษทีมันคือคาถาไล่ปีศาจ
อ๋อกระถาไล่ปีศาจ
สวสา
นึกว่ามาจากจีนเลยเนี่ย คาถานี้ใช้ที่ทวีปอะไรครับ What the fuck คองโกมีจีนด้วยเหรอ
ไม่ทวีปเหรอ
เฮ้ยยังไม่มีการเดือดกันเกิดขึ้นในนี้พีทฟูไม่มีอาวุธ
มีแต่เนี่ย
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยมันมีเสียงเดือดเกิดขึ้น
อะไรอ่ะ
ความคิดเสือกก็ไป
เฮ้ย
เฮ้ยอ้าว
อ้าว
อ้าว
อ้าว อ้าวคุณยูยะยูยะทำอะไร
มีผู้กระทำแล้วชิ่งหรือเปล่าเมื่อกี้ คือมืด มืดจัดมาจุดแน่นอน งานนี้ งานมามาโอ๊ยโอ๊ยเดือดคาตากูเลยกูไปเลยเหี้ยวายผู้เหลือรอดอย่างกูจะต้องไม่อยู่ที่นี่อย่างแน่นะอ้า
ใช่
ตามกูทันได้ไงวะ
ผมโดนคุณ
โคตรไวเลย holy shit ความเดือด